สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันครับ ระหว่างเจ้า adidas Adizero Boston 13 ครับ กับเจ้า adidas Adizero Evo SL ครับ แน่นอนว่า 2 คู่นี้เนี่ยเป็น 2 คู่ที่หลาย ๆ คนเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันมาก ๆ เลยครับ เพราะ 2 คู่นี้เนี่ยจัดอยู่ในตระกูลของรองเท้า Daily Trainer เนาะถึงแม้ว่าผมจะเคยรีวิวว่าเจ้า Boston 13 เนี่ยจริงๆอ่ะวัตถุประสงค์ของมันนะมันคือ Speed Trainer นั่นเองซึ่งเหมาะกับช่วง Tempo มากๆ แต่ด้วยความที่ตัว Boston 13 เองเนี่ยมีการอัปเกรดหลาย ๆ อย่างครับทำให้ range ในการใช้งานของตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองมันเอาสามารถนำมาใช้วิ่ง Easy Daily เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อน ๆ นั่นเองครับจึงเป็นเหตุครับว่าพอเจ้า Boston 13 ออกมาเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยจึงเอามาเปรียบเทียบกับเจ้า Evo SL ครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ คนเนี่ยชอบ Evo SL มาก ๆ เลยมันเลยทำให้ 2 คู่นี้เนี่ยมันมีcharacter ที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณชอบ Boston 13 คุณจะไม่ชอบ Evo SL ถ้าคุณชอบ Evo SL คุณจะไม่ชอบ Boston 13 จะมีน้อยคนมากเลยจริงๆนะที่แบบชอบทั้งคู่ครับนั่นก็รวมถึงผมด้วยสเปคเนี่ยตัว Boston 13 นะครับ Stack High เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 36ส้นปลายเท้าเนี่ยอยู่ที่ 30 drop คู่นี้อยู่ที่ 6 นะครับกลับกันครับเจ้า Evo SL เนี่ยเขาจะ Stack High เนี่ย38 ที่ส้นใช่ไหมปลายเท้าเนี่ย32 drop 6 เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจริงๆแล้วตัว Evo SL เนี่ยจะหนากว่าแค่แบบ 2 มิลช่วงท้ายนั่นเอง ซึ่งไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากครับ แต่มาที่ตัวน้ำหนักเนี่ย Evo SL เนี่ยคู่นี้ 8 UK ใช่ไหม 8 UK เนี่ยของ Evo SL เนี่ยหนักที่ 216 กรัมอันนี้น้ำหนักชั่งจริงนะ แต่กลับกันครับ 8 UK ของ Boston 13 เนี่ยคู่นี้เนี่ยชั่งจริงหนักอยู่ที่ 245 กรัมอ่ะซึ่งพอมาถึงตรงนี้แน่นอนว่าใครๆก็บอกครับว่า Evo SL เนี่ยยังไงก็เบากว่าต้องชนะใช่ป่ะเอออันนี้มันก็เป็นเรื่องของ spec sheet เนาะเรื่องน้ำหนักแน่นอน Evo SL เบากว่า Boston ก็หนักกว่านั่นเองนะครับ ในส่วนของหน้าผ้า upper ครับ หน้าผ้า upper เนี่ยของทั้งคู่นะครับใช้วัสดุเดียวกันเลยครับ ก็คือเป็น Engineer Mesh นั่นเองครับ ถ้าเราดูกันใกล้ๆนะครับ ดูดีๆ ละม้ายคล้ายคลึงกันมากๆนะครับ ทั้งคู่เป็น Engineer Mesh นะครับ แต่อย่างนี้ครับก็ต้องบอกครับว่าทั้งคู่เนี่ยแม้จริงอยู่ว่าใช้วัสดุเดียวกันเป็น Engineer Mesh เนาะผิวสัมผัสเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้หนีกันมากเลย แต่ตรงนี้ผมต้องบอกว่าในแง่ของการระบายอากาศครับด้วยความที่โอเคเราอาจจะเห็นว่ามันมีรูเหมือนกันเนาะรูรอบตัวเหมือนกันเลยครับแต่เอาจริงๆแล้วการระบายอากาศนะครับถ้าเราดูแล้วรูของเจ้า Boston 13อะครับมันจะกว้างกว่า มันจะมีความกว้างกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายอากาศจริงๆเนี่ยสองคู่นี้เนี่ยผมให้เจ้า Boston 13 เนี่ยให้การระบายอากาศได้ค่อนข้างดีกว่าเจ้า Evo SL อันนี้ค่อนข้างชัดเลยเวลาไปวิ่ง long run หรือวิ่ง session ที่หนักๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าผ้าตัว Boston 13 เนี่ยจะให้การระบายอากาศได้ดีกว่า แล้วก็ไม่อมเหงื่อเท่ากับหน้าผ้าของเจ้า Evo SL นะครับในส่วนของการกระชับเท้าก็เหมือนกันครับ ด้วยความที่ Evo SL เนี่ยมันมีความแบบเป็น daily trainer แล้วก็กึ่ง casual ใช่ป่ะ ถ้าเราดูแบบโฆษณาของ Adidas อ่ะเขาค่อนข้างจะให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีความแบบ performance ได้ แล้วก็มีความ casual ใส่แบบไปช้อปปิ้งใส่นู่นนี่นั่นได้ด้วยใช่ป่ะจากแคมเปญของเขาอย่างเงี้ย ก็เลย upper รองเท้าของคู่นี้ก็จริงอยู่ครับว่าผมเคยบอกไว้เนาะในรีวิวเนี่ยว่าคู่นี้ Upper เนี่ยให้การกระชับที่ดีครับใช่ครับมันให้การกระชับที่ดีเหมือนกันกลางเท้าปลายเท้าเนี่ยผมว่ากระชับได้กำลังดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ heel counter เนี่ยก็มีการบุนุ่มมาให้เนาะ ก็ให้การล็อกข้อเท้าได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Evo SL แต่กลับกันครับเจ้า Boston 13 เนี่ยด้วยความที่เขาถูกดีไซน์มาเป็นตัวซ้อมโดยเฉพาะเนาะและเป็นตัวซ้อมที่แบบเอาเป็น Speed Trainer ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าผ้าของ Boston 13 เนี่ยให้การกระชับเท้าที่ค่อนข้างดีมากกว่าเจ้า Evo SL ค่อนข้างชัดเจนครับทั้งในส่วนของบริเวณกลางเท้าปลายเท้าและก็ heel counter ครับรอบนี้เขาบุนุ่มมาให้แล้ว แล้วก็ล็อกข้อเท้าอยู่แล้วไม่เหมือน Boston 12 ที่ล็อกไม่ค่อยอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า overall ครับความกระชับเท้าของหน้าผ้าของทั้งคู่เนี่ยระหว่าง Evo SL กับ Boston เนี่ยผมว่าหน้าผ้าของ Boston เนี่ยให้ความกระชับเท้าและทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยติดเท้าได้ดีมากกว่าเจ้า Evo SL นั่นเองครับในส่วนของลิ้นรองเท้าก็เหมือนกันครับ Boston 13 เนี่ยเขาให้เป็นลิ้นแบบเย็บติดมาครับซ้ายขวานะครับแล้วก็มีการบุนุ่มบริเวณช่วงปลายตรงนี้มาให้ด้วย ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบลิ้นบางๆเนาะ Evo SL ครับเหมือนกันครับเป็นลิ้นบางๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้มีการเย็บติดด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเจออาการแบบลิ้นแบบย่นๆได้นิดๆหน่อยๆเนาะประกอบกับ Evo SL ครับผมมีปัญหาว่าลิ้นน่ะผมว่ามันสั้นไปมันสั้นเกินไปทำให้เวลาเราแบบรัดเชือกอ่ะมันแทบจะแบบเลยลิ้นออกมาแล้วด้วยซ้ำหรือว่าบางทีเรารัดเชือกอะครับมันก็ไม่โดนช่วงที่แบบมันแผดอ่ะมันกลายว่าเรามารัดเชือกช่วงแบบตรงที่มันไม่มีบุนุ่มอ่ะทำให้มันมีแรงกดของเชือกบริเวณหลังเท้าได้ค่อนข้างง่ายสำหรับเจ้า Evo SL นั่นเองครับตรงนี้ผมว่าลิ้นเนี่ย Boston 13 คือกินขาดมากๆนะครับในส่วนนี้ เชือกก็แน่นอนเชือกเหมือนกันเป็นเชือก standard Adizero เนาะแล้วก็ระบบร้อยเชือกก็เหมือนกันนะครับ overall นะครับถ้าในส่วนของ upper เลยเนี่ยผมคิดว่า upper ของ Boston 13 เนี่ยให้การระบายอากาศความกระชับเท้า overall เนี่ยในแง่ของ performance เนี่ยผมว่าให้ได้ดีมากกว่าเจ้า Evo SL นั่นเองครับ ในส่วนของพื้น midsole ครับ พื้น midsole เนี่ยทั้ง 2 คู่นี้มีsetup ที่แตกต่างกันครับ ถ้าเรามาดูตัว Boston 13 ก่อนเลยครับ Boston 13 เนี่ยโฟมชั้นบนนะครับเขาใช้เป็น Lightside Pro ครับ ซึ่งผมเคยบอกในรีวิวไปแล้วว่าผมรู้สึกว่า Lightside Pro ตัวนี้base มันคือ Lightside Pro ตัวเดียวกับที่อยู่ใน Pro 4 นั่นแหละ แต่ว่ามีการจูนแน่นอนนะครับ แล้วก็คั่นกลางครับด้วยแท่ง Energy Rod 2.0 เนาะเป็นไฟเบอร์กลาสนั่นเองครับ แล้วโฟมชั้นล่างตรงนี้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นโฟม Lightside 2.0 นั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงฐานล่างทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ยถ้าเราดูแบบตรงเนี้ยจริงก็เห็นอยู่นะ เนี่ยช่วงเนี้ยก็จะอยู่ในฐานล่างทั้งหมดเป็น Lightside 2.0 ครับกลับกันครับเจ้า Evo SL ครับ Evo SL เนี่ยมาพร้อมกับโฟม Lightside Pro แบบเต็มผืนเลย เต็มผืนแต่ว่า Lightside Pro ที่อยู่ใน Evo SL เนี่ยมันจะเป็น Lightside Pro ตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน Adios Pro 3 นั่นเองครับ แล้วก็ Evo SL เนี่ยจะมีแผ่นเป็นในแผ่นไนลอน shank ครับอยู่ช่วงประมาณกลางเท้าตรงนี้ เป็นแผ่นประมาณนี้อยู่ช่วงกลางเท้านั่นเองครับเพื่อเสริม ความมั่นคงของตัวรองเท้านั่นเองเช่นเดียวกันกับตัว Energy Rod 2.0 ใน Boston 13 ครับมีเพื่อช่วยเสริมความมั่นคงของตัวรองเท้านั่นเองครับถามว่า feeling midsole ของทั้ง 2 คู่นี้เนี่ยมี feel ยังไงบ้างใช่ไหมอ่ะ Boston 13 ก่อนเลยครับอย่างที่เคยรีวิวไป Boston 13 เนี่ย feel พื้น midsole ตัวนี้มีความนุ่มและแน่นครับจะไม่มีอาการแบบนุ่มยุบและเด้งนะจะเป็น feel นุ่มแน่นเน้นการตอบสนองเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ใส่เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้ามันค่อนข้างที่จะ firm เลยบางคนจะบอก firm เนาะหรือไม่บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยรองเท้าแบบมันไม่เด้งเลยนะก็อย่างที่บอกไปเนาะ character มันคือนุ่มแน่นครับเน้นการ responsive การตอบสนองครับเพราะฉะนั้น Boston 13 เนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกถึงอาการเด้งของตัวรองเท้า แต่ว่าเราจะได้การ responsive การตอบสนองที่ดีมากกว่าตัวรองเท้านั่นเองครับกลับกันครับเจ้า EVO SL เนี่ยด้วยความที่มันเป็น Lightstrike Pro ทั้งผืนใช่ป่ะ แล้วก็มันก็ไม่ได้มี Energy Rod ที่แบบเต็มผืนอะไรขนาดนั้น มีแค่แผ่นไนลอน shank ตรงกลางอะครับ character โฟมหลักของตัวนี้เนี่ยเป็น Lightstrike Pro ตัวเดียวกับเวอร์ชันAdios Pro 3 เนาะ เพราะฉะนั้น feel มันเนี่ยจะค่อนข้างมีความนุ่มยุบและเด้งครับ ใครชอบแบบ feel แบบโฟมนุ่มยุบและเด้งเนี่ยผมว่าคู่นี้จะค่อนข้างตอบโจทย์เลย ผมว่าเป็น feel ที่แบบสมัยนิยมเนาะว่าแบบเออใครๆเดี๋ยวนี้แบบรองเท้า Daily Trainer เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างออกมาในสไตล์เนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าใครชอบ feel แบบนุ่มยุบเด้งเนี่ยผมว่าคู่นี้จัดได้เลยครับ มาต่อกันในส่วนพื้น outsole ครับพื้น outsole เนี่ยของทั้งคู่เนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงเนาะผมเริ่มที่เจ้า EVO SL ก่อนแล้วกัน EVO SL เนี่ยพื้น outsole เนี่ยเขาจะเป็น Continental ครับก็จะมีตรงนี้เนาะ Continental แล้วก็ข้างล่าง 2 ฝั่ง อันนี้ใช้มาประมาณ 200 กว่าโลแล้วมันจะเหลืองๆหน่อย ถามว่าการยึดเกาะของพื้น Continental ใน EVO SL เป็นไงบ้างครับ ก็ต้องบอกว่ายึดเกาะได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้ดีเท่า Continental เรียบๆแบบนี้ที่เราเจอใน Pro 3 เนาะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ ส่วนในความทนทานเนี่ยถ้าเราดูคู่นี้ 200 กว่าโลเนี่ย ความทนทานบริเวณที่เป็นยางทั้งหมดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีอาการสึกเลยนะ ที่เป็นยางเนี่ยแต่ถ้าเราดูตรงบริเวณที่เป็นโฟมเปลือยอะครับมันก็จะมีแบบตรงเนี้ยช่วง midfoot ที่อาจจะสึกบ้างเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเห็นเป็นหลักเพราะผมลงปลายเป็นหลักเนาะเนี่ยช่วงเนี้ยเห็นปะมันจะแบบเป็นเนื้อโฟมที่จะแบบสึกออกไปบ้างนะครับก็ความทนทานเนี่ยผมว่าอยู่แบบกลางๆเนาะก็มีความทนทานแหละแต่ว่าตัวโฟมอาจจะไปก่อนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการลงเท้าของแต่ละคนด้วยนะครับกลับกันครับเจ้า Boston 13 ครับก็มาพร้อมกับ Continental เหมือนกัน แต่ชิ้นแค่นี้นะ แค่เขียวๆเนี่ยส่วนอื่นทั้งหมดนะครับเป็นLight Traction ครับเป็นยาง Light Traction ทั้งหมดตัวเดียวกับที่อยู่ใน Pro 4 นั่นเอง ให้การยึดเกาะที่ดีมากๆ ทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งนะครับคู่นี้ประมาณ100โลแล้วก็ถ้าสังเกตดูก็คือไม่มีตรงไหนเลยที่มีอาการสึกนะครับแล้วก็บอสตันเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วตั้งแต่บอสตันรุ่นก่อนๆหน้านี้บอสตันค่อนข้างเป็นรองเท้าที่แบบอึดถึกทนมากๆ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องความทนทานเนี่ยถ้าเอามาเทียบกัน 2 คู่นี้ผมว่าบอสตันเนี่ยทนทานกว่าเจ้า EVO SL แน่นอนครับและแล้วก็มาถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับ 2 คู่นี้ที่จะทำให้ คนแต่ละคนเนี่ยชอบหรือไม่ชอบรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้กันเลยครับนั่นก็คือ feeling ในการวิ่งนั่นเองครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเจ้า Boston 13 เนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะ character หลักของรองเท้าคู่นี้มันก็คือ character ที่เน้นไปในทางของนุ่มและแน่น และเน้นการตอบสนองเป็นหลักคือ responsive นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ครับถ้าใครมองหาความเด้งจากมันเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆครับว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่เด้งนะเป็นรองเท้าที่ตอบสนองดีในทุกย่านความเร็วผมเคยกดความเร็วกับรองเท้าคู่นี้สูงสุดเนี่ยที่ pace 2.10 เป็นการ stride สั้นๆนะต้องบอกก่อนก็ยังไม่รู้สึกว่ากดไปเร็วขนาดนั้นนะไม่เจออาการเลยว่าตัวโฟมมีอาการยวบแต่อย่างใดนะครับเพราะด้วยความที่มันมีความนุ่มแน่นและตลอดทุกย่านความเร็วเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า Boston 13 ให้การตอบสนองที่ดีในทุกๆย่านความเร็วเรียกได้ว่าตบลงพื้นเนี่ยแล้วมันจะ take ตัวออกทันทีเนาะมันจะเป็นการตอบสนองนะครับไม่ใช่การยุบและเด้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น character ที่อาจจะไม่ได้เป็น character ที่ทุกๆคนชอบมากนักเนาะเพราะต้องยอมรับครับว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะชอบรองเท้าที่มี character นุ่มยุบและเด้งเป็นหลักและรองเท้าในตลาดในปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยแต่ละแบรนด์ออกมาก็จะมี character นุ่มยุบและเด้งซึ่งรองเท้าประเภทนุ่มแน่น responsive เนี่ยเราแทบไม่ค่อยเห็นกันแล้วในปัจจุบันนั่นเองครับมันเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมแบบเฮ้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเจ้า Boston 13 นั่นเองครับผมว่าเจ้า Boston 13 เนี่ยถ้าใครชอบรองเท้า feel นุ่มแน่นและเน้นการ responsive เนี่ยตอบสนองไวๆนะครับผมว่าจะชอบคู่นี้มากๆในย่านความเร็วเนี่ยวิ่งได้ค่อนข้างสนุกมากๆเลยครับผมว่าตอบสนองไวมากไม่มีอาการยุบยวบเลยแตะแล้วไปทันทีนะครับรองเท้านี่จะมีลักษณะไหลไปเรื่อยๆไม่ใช่ลักษณะการกลิ้งเท้านั่นเองนะครับส่วนในย่านแบบวิ่ง easy ทั่วๆไปเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมวิ่ง easy อยู่ช่วงประมาณ5 5ครึ่งอะไรเงี้ยผมยังรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยก็ยังให้ตอบสนองที่ดีอยู่ไม่รู้สึกว่ารองเท้านี่มีการถ่วงหรือรู้สึกว่าแบบไอ้ช่วงท้ายช่วงเนี้ยที่เป็น Lightstrike อ่ะมันรู้สึกแปลกๆแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าคนที่วิ่งช้ากว่านั้นเนี่ยอาจจะพอรู้สึกได้บ้างว่าแบบตัว Lightstrike 2.0 ด้านท้ายเนี่ยมันอาจจะรู้สึกถ่วงๆแล้วมันทำให้ตัว transition ของตัวรองเท้าเนี่ยมันอาจจะแปลกๆไปได้เช่นกันนะครับกลับกันครับพอมาขยับมาดูที่ตัวเจ้า Evo SL ครับ Evo SL เนี่ยต้องบอกงี้ครับผมต้องนิยามมันไว้ว่ามันเป็นรองเท้าแบบมหาชนจริงๆอ่ะใครๆก็ใส่ใครๆก็ชอบก็ต้องพูดกันตรงๆใช่ไหมอย่างที่บอกไปตัวนี้เนี่ยพอ setup มันเป็น Lightstrike Pro ที่อยู่ใน Pro 3 แบบเต็มผืนอย่างเงี้ย มันทำให้ตัว character ของตัวรองเท้าคู่นี้ครับมี feel นุ่มยุบและเด้งนั่นเองครับพอมันเป็น feel นุ่มยุบและเด้งครับก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็น feel แบบมหาชนสมัยนี้คือใครๆก็ชอบ feel อย่างเงี้ยคือวิ่งแล้วรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยให้การช่วยเราตลอดเวลานะครับมันจะเด้งช่วยเราตลอดเวลาประกอบกับตัวรองเท้านะครับมีความ rocker ด้วยมีความ rocker ด้วยเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้จะมีความกลิ้งและไหลไปในตัวด้วยเช่นกันซึ่งจะไม่เหมือนเจ้า Boston 13 ที่ Boston 13 เนี่ยจะมีความไหลอย่างเดียวจะไม่รู้สึกถึงอาการกลิ้งเท่าตัว EVO SL นั่นเองนะครับ EVO SL นะครับจึงเหมาะกับคนที่ชอบ feel character รองเท้าในปัจจุบันก็คือเป็นรองเท้าที่มี feel สไตล์นุ่มยุบเด้ง ถามว่า EVO SL เนี่ยไปวิ่งทำความเร็วเป็นไงบ้างครับวิ่งทำความเร็วใน EVO SL เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็วิ่งได้แหละ แต่ว่าพอกดไปถึงจุดหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีอาการยวบเกินไปนิดนึงสำหรับผมนะเออมันพอมันกดเยอะเกินไปอะครับผมรู้สึกว่าเราวิ่งเร็วเกินไปอะโฟมจะมีอาการยวบนิดนึงเมื่อเทียบกับเจ้า Boston 13 ซึ่งมันไม่มีอาการยวบในทุกๆ ด้านความเร็วเลยนะครับพอตัวนี้มันมีอาการยวบในย่านความเร็วอะผมเลยรู้สึกว่าเออถ้ามันมี Boston 13 ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเอาต้องเอามาวิ่งเร็วๆผมรู้สึก Boston 13 มันจะตอบโจทย์ผมมากกว่า แต่กลับกันเจ้า EVO SL เนี่ยผมว่าคู่นี้ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเลือกใช้มันในมุมของการแบบวิ่ง easy วันไหนที่ต้องการวิ่ง easy แล้วแบบอาจจะมี pick up pace นิดนึงเนาะแบบเร็วบ้างสลับช้าเป็น fartlek อะไรเงี้ยหรือ long run อ่ะผมก็ต้องบอกงี้ว่า long run ใน EVO SL เนี่ย long run ได้ครับ หลายๆคน long run ได้ pace ผมเนี่ยวิ่ง long run ประมาณ 5 ครึ่งเนี่ย long run ได้ แต่ผมมองว่าคนที่วิ่งช้ากว่านี้ช่วงประมาณ pace 6 pace 7นะครับผมรู้สึกว่า EVO SL เนี่ยถ้าเราไปวิ่งช้าเกินไปกับเขาอะครับด้วยความที่ด้วยระยะทางที่มันเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ประกอบกับตัวรองเท้าเนี่ยมีความนุ่มยุบและเด้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวิ่งไกลๆครับโฟมมันจะมีอาการยวบยวบมากเกินไปพอเราวิ่งไกลๆเนาะเจ้าตัวเนี้ยผมว่าถ้าเอาไปวิ่งยาวๆ แล้วแบบไม่ได้วิ่งเร็วมากอะช่วงแบบโลท้ายๆอะประมาณสัก 18 19 20 โลอะผมว่ารู้สึกว่าโฟมมันจะมีอาการตื้อๆนิดนึงนะสำหรับเจ้า EVO SL ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EVO SL ผมว่าใครชอบนุ่มยุบเด้งอ่ะยังไงก็ชอบคู่นี้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครชอบนุ่มแน่นเน้นการ responsive อ่ะไปหาเจ้า Boston 13 ครับ ในส่วนของความมั่นคงของ 2 คู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า Boston 13 กินขาดครับ ด้วยความที่มันเป็นรองเท้าที่โอเคแหละ ตรงกลางอาจจะคอดเนาะแต่ว่ามันมีตัว Energy Rod 2.0 มาช่วยแบบเสริมความมั่นคงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราลงอ่ะมันจะค่อนข้างแน่นและนิ่งครับ คือนิ่งเลยอ่ะคือแพลตฟอร์มด้านล่างอย่างที่บอกไปมันคือ Lightside 2.0 มันเป็น EVA อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาลงอ่ะไม่ว่าลงตรงไหนมันจะค่อนข้าง stable มากๆเลย กับการเจ้า EVO SL เนี่ยจริงๆ ถามว่ามัน stable ไหมมันก็เป็นรองเท้าที่ stable ระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ stable มากถ้าเทียบกับเจ้า Boston 13 ถามว่าทำไมครับ ด้วยความที่โฟมมันนุ่มใช่ป่ะ แล้วมันไม่ได้มันมีแค่แผ่นตรงกลางแค่เนี้ยเออคือมันก็ช่วย stabilize ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าเวลาเราลงครับ เราจะรู้สึกได้ว่าตัวรองเท้ามันมีอาการยุกยิกยุกยิกนิดนึง ยิ่งถ้าใครลงส้นในเจ้า EVO SL อ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าส้นน่ะมันจะมีอาการยุกยุกยิกยิกนิดนึง ถ้าในแง่ของความมั่นคงโดยรวมแล้วเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเจ้า Boston 13 ครับชนะขาดเจ้า EVO SL ไปอย่างสิ้นเชิงเลย ก็โดยสรุปนะครับสำหรับเจ้ารองเท้า 2 คู่นี้นะครับก็ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันครับว่าถ้าสมมุติใครเนี่ยเป็นคนที่ชอบ feel character รองเท้าในลักษณะที่นุ่มแน่นเน้นการตอบสนองเป็นหลักนะครับถ้าเปรียบเป็นผู้ชายเนี่ยเหมือนเป็นผู้ชายที่แบบมีความมั่นคงเนาะใจเย็นพึ่งพาได้ในตลอดเวลานั่นเองครับก็ผมว่าไปหาเจ้า Boston 13 เนี่ยผมว่าจะจบมากกว่าครับเป็นรองเท้าที่ผมว่าค่อนข้างมีความเรียกว่าอะไรเดีย มีความ stable ในทุกๆ ย่านความเร็วแล้วกัน เออ คือมันมีความ stable ในทุกๆ อย่างอ่ะผมว่ามัน balance ทุกๆ สิ่งได้ค่อนข้างดี ยกเว้นสิ่งเดียวก็คือมันไม่มีความนุ่มยุบและเด้งนั่นเอง กลับกันถ้าใครต้องการ feel รองเท้าแบบ feel มหาชนหน่อย วิ่งสนุกมีความ playful มากกว่าเหมือนเป็นวัยรุ่นที่แบบ เออแบบท้ายปัดซิ่งซิ่งเป็นรถสปอร์ตหน่อย ผมว่าไปหาเจ้า EVO SL ครับรองเท้าคู่นี้มีความนุ่มยุบและเด้ง แล้วก็ให้การกลิ้งเท้าที่ดีกว่าเจ้า Boston 13 ครับ ก็ 2 คู่นี้นะครับวางจำหน่ายแล้วเนาะในวันนี้นะครับในราคา 5,800 บาทเท่ากันเลย ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วครับว่าชอบ feel สไตล์ไหนมากกว่ากันครับผมว่าถ้าชอบแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบสุขุมหน่อยไปหา Boston 13 แต่ชอบความแบบวัยรุ่น playful เนี่ยผมว่า EVO SL ครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองไปสวมใส่กันดูได้นะครับ วางจำหน่ายแล้วครับที่ Adidas Application ครับ Adidas เว็บไซต์แล้วก็ Adidas Brand Center นั่นเองครับ หรือร้านตัวแทนจำหน่ายของทาง Adidas ครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ 2 คู่นี้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JAY RUNS ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย